อ่ะเรามาเริ่มกันเลยสำหรับหัวข้อแรกในวันนี้น้อง คือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ประเด็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์เขียนไว้แล้วว่า ถามว่ามีโอกาสออกไหมมีโอกาสออกแน่ เพราะมันคือเนื้อหาในหนังสือเรียนและพี่มองว่า มันออกได้ เออ แต่ว่าเราจะไม่ได้สอนทั้งหมดแล้วนะ เราจะสอนเฉพาะอันที่มันมันน่าสนใจแล้วกัน คือเวลาที่เราพูดถึงกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีหลักของมันใช่ไหมตั้งไล่ตั้งแต่การสังเกต การตั้งคำถามอะไรต่างๆ แล้วก็ตั้งสมมติฐานทดลองแล้วก็สรุปผลเนาะ มันจะมีสองอันที่พี่สอง step ที่พี่จะยกมาสอนในวันนี้ก็คือเรื่องของ hypothesis hypothesis เนี่ยน้องหรือว่าสมมุติฐาน สมมุติฐานคืออะไร สมมุติฐานคือการเดาผลการทดลอง ว่าผลการทดลองมันจะเป็นในทิศทางใด เช่น น้องมีน้องอยากดูการเจริญเติบโตของพืชที่ได้รับปุ๋ยสองชนิดคือปุ๋ย A กับปุ๋ย B น้องเดาว่าปุ๋ย A น่าจะทำให้พืชเจริญได้ดีกว่า สิ่งนี้คือ hypothesis แต่ว่าเราจะไม่ได้เดาแบบมั่วๆ เราจะมีการเดาโดยการใช้ความรู้จากข้อมูลที่เราศึกษามา พูดง่ายๆว่าเราจะต้องอ่านมาก่อน อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ point สำคัญ point สำคัญที่ข้อสอบเคยออกก็คือสมมติฐานเนี่ย น้องเดาอะไร น้องก็จะต้องมีการทดลองสิ่งนั้น การเดาอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าปุ๋ย A กับปุ๋ย B เมื่อกี้เหมือนเดิมเลย น้องบอกว่าปุ๋ย A ทำให้พืชโตดีกว่า แต่ปรากฏว่าหลังจากการทดลองไปแล้ว น้องโยนปุ๋ย A ให้พืช น้องโยนปุ๋ย B ให้พืช ปรากฏว่าพืชที่ได้รับปุ๋ย B มันโตดีกว่า ซึ่งมันจะทำให้สมมติฐานนี้เราจะตอบได้ไหมว่าแบบเนี้ยเราไม่ควรตั้ง ไม่ เพราะบอกไปแล้วไงว่ามันจะเดาถูกหรือมันจะเดาผิดก็ได้ ถ้าผลการทดลองมันถูกตามที่เราเดา เราจะบอกว่าการทดลองนั้นเป็นไปตาม hypothesis เป็นไปตามสมมติฐาน แต่ถ้าสมมุติว่าเราเดาไปแล้วเราตั้งสมมติฐานและผลการทดลองเป็นอีกแบบหนึ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราตั้ง เราก็จะบอกว่าการทดลองนั้นไม่เป็นไปตามสมมติฐาน ข้อสอบมันจะแนวนี้ก็คือมันจะเอาข้อมูลมาหลอกน้อง แล้วมันแล้วมันเอาข้อมูลเช่น เมื่อกี้เลยก็ได้ พี่ตั้งว่าปุ๋ย A โตดีกว่าใช่ไหม hypothesis พี่แต่ปรากฏว่าหลังจากการทดลองไปแล้วเนี่ยปุ๋ย B โตดีกว่า ซึ่งน้องคิดว่าอันเนี้ยมันไม่น่าจะเป็นสมมติฐานครับมันไม่ใช่เด้อเพราะบอกไปแล้วไง ถูกหรือผิดอันนี้เดาได้หมดเลย เนาะเดาอะไรจะต้องมีการทดลองสิ่งนั้น ซึ่งอันนี้น้องโน้ตได้ก่อนเดี๋ยวพี่จะอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งตอนตัวอย่างด้านล่างเนาะอ่ะเมื่อมีการตั้งสมมติฐานแล้วสิ่งถัดไปก็คือ เราจะต้องมีการตรวจสอบสมมติฐาน การตรวจสอบมีได้หลายวิธี แต่ว่าในชีวะมปลายเราจะโฟกัสในเรื่องนี้ก็คือการทดลอง การทดลองเนี่ยเป็นการทดสอบว่า hypothesis เราที่เราตั้งเนี่ยมันถูกหรือผิด ซึ่งสิ่งสำคัญในการทำการทดลองคือน้องจะต้องกำหนดตัวแปร มีสามตัวแปรคือตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุม แนวข้อสอบก็จะเป็นประมาณนี้ ให้ข้อมูลมาเยอะๆแบบข้อนี้เลย แล้วถามน้องว่าตัวแปรต้นมันคืออะไร เนี่ยคือ pattern ข้อสอบ เนาะ เพราะฉะนั้นน้องจะต้องเข้าใจคำนิยามของตัวแปรแต่ละแบบ ไม่ว่าจะเป็นตัวแปรต้นตามหรือควบคุม ตัวแปรต้นเนี่ยมันคือตัวแปรที่เรากำหนดให้มันต่างกันในแต่ละกลุ่มการทดลอง เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าผลการทดลองที่เกิดขึ้นเนี่ย อันไหนมันดีกว่า ยกตัวอย่างเดิม พี่มีพืช พี่อยากรู้ว่าปุ๋ยชนิดใดทำให้พืชของพี่มันโตดีกว่า คือปุ๋ย A ปุ๋ย B ปุ๋ย C ปุ๋ย D มีสี่ชนิดนะ A B C D พี่อยากรู้ว่าไอ้สี่ชนิดนี้อันไหนทำให้พืชของพี่โตดีกว่า ตัวแปรต้นคือตัวแปรที่ให้ต่างกันเพื่อจะได้รู้ผลว่าผลที่เกิดขึ้น มันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นตัวแปรต้นคืออะไร ชนิดของพืช อ่ะ ชนิดของปุ๋ย ถูกไหม เพราะว่าเรามีปุ๋ยสี่ชนิดคือ A B C D เนี่ยคือตัวแปรต้น ส่วนตัวแปรตามคืออะไร ตัวแปรตามคือผลที่เราวัดได้จากตัวแปรต้น มักออกมาเป็นค่าหรือมักออกมาเป็นตัวเลข โอเคไหม เพราะฉะนั้นตัวแปร เอ้ยเดี๋ยวนะพี่ขอ เหมือนพี่จะไม่ได้เปิด ไม่ได้ชาร์จแบตคอมแป๊บนึง อ่ะ มายัง สรุปเดี๋ยวมันก็จะดับวันนี้นะน้อง ถ้าสมมติเราไม่ชาร์จแบต อ่ะ แป๊บนึงนะ เอ๊ะ ทำไมมันชาร์จแบตไม่ติดวะเนี่ย อ๋อ พี่ลืมเสียบสายนี่หว่า เดี๋ยวพี่ขอเอากล้องลงแป๊บนึง ระหว่างนี้น้องก็เนี่ย อธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ก็คืออย่างที่พี่บอกไปเนาะว่าเรามีตัวแปรสามชนิด คือตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุม ซึ่งอันนี้เราจะต้องมีการกำหนดในการทำการทดลองในแต่ละครั้งเนาะ เพราะว่าเราจะได้รู้ไงว่า ไฮโปธีซิสที่เราตั้งเนี่ยมันจะถูกหรือผิดเนาะ โดยที่ตัวแปรต้นเนี่ยมันคือ สิ่งที่เรากำหนดให้มันต่างกันเพื่อที่จะได้รู้ผลการทดลองว่ามันเป็นยังไง เมื่อกี้เลยก็คือเรื่องของชนิดของปุ๋ยถูกไหม ส่วนตัวแปรตามคือผลที่เกิดขึ้นผลที่ได้มาจากตัวแปรต้นเนาะ มักจะวัดออกมาเป็นค่าหรือออกมาเป็นตัวเลข โอเคไหมอ่ะ มาแล้ว ก็อย่างเมื่อกี้เลย เราอยากรู้ว่าปุ๋ยชนิดใดทำให้พืชเนี่ยมันโตได้ดี ตัวแปรตามก็คือ อาจจะเป็นความสูงของพืชอะไรแบบเนี้ยเออ ส่วนตัวแปรควบคุมเนี่ยคือสิ่งที่เรากำหนดให้มันเหมือนกันเพื่อที่จะไม่ให้มันมาเอฟเฟกต์มาส่งผลต่อการทำการทดลอง เหมือนเดิม มีพืชสี่มีพืชทดลองปุ๋ยสี่ตัว ตัวแปรควบคุมเช่น ปริมาณแสงที่พืชได้รับ นึกออกไหม ปริมาณน้ำที่พืชได้รับ อายุพืช อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเราต้องกำหนดให้มันมาเหมือนกันไง กำหนดให้มันเท่ากัน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวสมมติสองต้นแรกน้องให้น้ำ สองต้นหลังน้องไม่ให้น้ำ ปรากฏว่าถ้าสมมติมันไม่โต เราก็ไม่รู้ไงว่ามันไม่โตจากปุ๋ย หรือมันไม่โตจากการที่มันไม่ได้รับน้ำ เห็นไหม เพราะฉะนั้นตัวแปรควบคุมคือสิ่งที่เราต้องกำหนดให้มันเหมือนกัน เพื่อที่จะทำให้เราทำให้สิ่งนั้นมันไม่ส่งผลกระทบต่อการทดลอง ลองมาทำโจทย์ข้อนี้ดูน้องๆ อันนี้จะเป็น ข้อสอบ N เออใช่เป็นข้อสอบ N ประมาณปีสี่กว่าๆเนาะก็น่าสนใจดีเขาโจทย์ยาวมากเห็นไหม แต่ลองอ่านดูเดี๋ยวมันจะมี point สำคัญเยอะมาก ก็คือเขามีข้อมูลมาแล้วเขาถามตัวแปรต้นเนาะเขาบอกว่าไรน้ำนางฟ้าไทยเป็นสัตว์น้ำจืดขนาดเล็กในไฟลัมอาร์โทโพดาก็คือตระกูลแมลงแมงถูกไหมพบได้ในแหล่งน้ำจืดทั่วไปเช่นคลองข้างถนนนาข้าวปลักไฟฤดูฝน ซึ่งแหล่งน้ำเช่นคลองข้างถนนนั้นสามารถเกิดการปนเปื้อนของสารต่างๆจากการจราจรได้ เช่นสาร A ที่ถูกชะล้างชะลงสู่แหล่งน้ำหลังจากฝนตก ในโครงการนี้เนี่ยเขาก็เลยต้องการที่จะดูว่าไอไดน้ำแรงฝาไดน้ำตัวนี้สามารถมีชีวิตรอดได้ไหม และดูการเปลี่ยนของพฤติกรรมการว่ายน้ำหลังจากการปนเปื้อนสาร A ในน้ำ อืม ก็คือเขาบอกว่าตัวไรน้ำพบได้ในน้ำจืด ซึ่งในแหล่งน้ำเนี่ยเช่นคลองข้างถนนมันมีสาร A ปนเปื้อน เขาก็เลยอยากรู้ว่าไอไรน้ำเนี่ยเมื่อเจอสาร A มันจะมีพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงยังไง โดยเขาได้มีการทำการศึกษาโดยใส่ไรน้ำเนี่ยไปในสาร A ที่ความเข้มข้นต่างๆ และดูผลที่เกิดเมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและ สี่สิบแปด ชั่วโมงดูว่าพฤติกรรมมันเปลี่ยนแปลงไหม มันยังมีชีวิตอยู่ไหมหลังจากการได้รับสาร A เนาะ เขาบอกว่าอุณหภูมิและปริมาณแสงระหว่างการทดลองจะถูกควบคุมให้คงที่ ผลการทดลองพบว่า ความเข้มข้นของสาร A ที่มากกว่า หกสิบ จะทำให้ตายทั้งหมดเลย และเขาได้มีการนำผลการทดลองมาเขียนเป็นกราฟ เปรียบเทียบความเข้มข้นสาร A ต่อการตายของไรน้ำ หาค่าตัวนี้ออกมา แล้วก็มีข้อมูลต่างๆเยอะมาก ถามว่าใครคือตัวแปรต้น เอาง่ายๆเรารู้แล้วถูกไหม ตัวแปรต้นคืออะไร ตัวแปรต้นคือสิ่งที่เราต้องการรู้ มันคือสิ่งที่เรากำหนดให้มันแตกต่างกัน ซึ่งมันก็คือ ความเข้มข้นสาร A ถูกต้อง นี่ไงตัวแปรต้น ตัวแปรตามก็เป็นพวกพฤติกรรมที่เราวัดจากตัวแปรต้นไง เพราะเรากำหนดให้สาร A มีความเข้มข้นต่างกัน แล้วเราดูว่าพฤติกรรมของไรน้ำมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นไอพฤติกรรมที่เราวัดเนี่ย ไม่ว่าจะออกมาเป็นค่าอะไรต่างๆเนี่ย พวกนี้คือตัวแปรตาม ส่วนตัวแปรควบคุมก็คือเมื่อกี้ที่พี่เขียนเนี่ยสีฟ้าเนี่ย คืออุณหภูมิปริมาณแสง แล้วก็อาจจะเป็นอื่นๆอีกก็ได้ เห็นไหม นี่คือ แนวของข้อสอบแนวนี้เนาะ คือให้ข้อมูลมาแล้วก็วิเคราะห์ อ่ะ ข้อสอบเก่าที่เคยออกมาข้อนี้ก็เหมือนกันน้อง เขาได้มีการศึกษาการงอกของเรนูพืช A และ B แล้วเขาได้เอาพืชเนี่ย มาหยดสารละลายซูโครสและคอปเปอร์ไอออนที่มีความเข้มข้นต่างกัน และมีชุดการทดลองอื่นๆเหมือนกันหมดเลย มีอุณหภูมิเท่ากันด้วยเนาะที่ ยี่สิบห้า องศา มีชุดการทดลองที่หนึ่งและชุดการทดลองที่สอง อย่างถ้าเป็นชุดการทดลองที่หนึ่งเนี่ยพระเอกหลักคือความเข้มข้นซูโครส เขาก็ได้มีการให้ความเข้มข้นซูโครสแตกต่างกันตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม จนถึง ศูนย์จุดเก้า ส่วนชุดการทดลองที่สองเนี่ยพระเอกคือความเข้มข้นคอปเปอร์ไอออน ก็ไล่ตั้งแต่ไม่ให้เลยจนถึงให้ ยี่สิบ เนาะ แล้วหลังจากนั้นเขาเมื่อให้ความเข้มข้นของ ตัวซูโครสและคอปเปอร์ไอออนที่แตกต่างกันแล้วเนี่ยเขาก็ได้มีการวัดออกมาเป็นอย่างอันหนึ่งเนี่ยอัตราเรนูของพืช A ที่งอก อันที่สองเนี่ยก็คืออัตราการยืดยาวเฉลี่ยของหลอดเรนูพืช B โอเคไหม ก็คืออันนี้ทดลองในพืช A อันนี้น่าจะทดลองในพืช B เนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะมีสองชุดการทดลองคือหนึ่งและสอง หนึ่งตัวแปรต้นคืออะไร ความเข้มข้นซูโครสถูกไหม ความเข้มข้นซูโครส เพราะมันคือสิ่งที่เราต้องการรู้ว่าความเข้มข้นซูโครสเท่าไหร่ทำให้พืชงอกได้ดี ถูกไหม เออ และตัวแปรตามคือสิ่งที่วัดได้จากตัวแปรต้น ซึ่งมันก็คือบรรทัดล่างไง อัตราการงอกใช่ไหม อ่ะพี่ย่อแล้วกันเนาะเป็นอัตราการงอก ส่วนตัวแปรควบคุมไม่ต้องจดแล้วนี่ อันนี้คือตัวแปรควบคุมน้อง ประโยคที่เขาบอกว่ามีองค์ประกอบอื่นเหมือนกัน แล้วก็ทำการทดลองที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า เนี่ย อันนี้คือตัวแปรควบคุม โอเคนะ ส่วนการทดลองที่สองเนี่ยเขาโยนอะไรไปให้พืชนะ โยนคอปเปอร์ไอออนใช่ไหม ถูกต้องนี่คือตัวแปรต้น คอปเปอร์ อ่ะพี่เขียนย่อแล้วกันเนาะ เป็นคอปเปอร์ไอออน ส่วนตัวแปรตามคือสิ่งที่วัดได้จากตัวแปรต้นมันก็คือ อัตราการยืดยาวเฉลี่ยของหลอดเรนูของพืช B อืม อัตราการยืด ประมาณนี้ ตัวแปรควบคุมก็เหมือนเดิม เนาะ โอเคนะ อ่ะ ในการออกแบบการทดลองข้อใดถูกต้อง ตัวแปรต้นของการทดลองที่หนึ่งคือการงอกไม่จริงเนาะ อันนี้เราก็หาไปแล้วว่าตัวแปรต้นมันก็คือความเข้มข้นซูโครส ตัวแปรตามการทดลองที่สองคือความเข้มข้นคอปเปอร์ไอออน อันนี้ก็ไม่จริง สมมติฐานการทดลองที่หนึ่งคือถ้าไม่มีซูโครสเรนูของพืช A จะไม่งอก น้องจำประโยคที่พี่ปักก่อนหน้านี้ได้ไหม เวลาที่เราพูดถึงสมมติฐานเนี่ยพี่บอกไปแล้วว่ามันคือการเดา โดยการเดานั้นอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ ซึ่งเมื่อเราเดาไปแล้วเราจะต้องมีการทดลองสิ่งนั้น ถ้าน้องจะตั้งสมมติฐานแบบนี้ในการทดลองที่หนึ่งคือน้องตั้งว่าถ้าไม่มีซูโครสเรนูของพืช A จะไม่งอก ลองย้อนกลับไปที่การทดลองชุดที่หนึ่ง น้องมีกลุ่มทดลองกลุ่มหนึ่งไหมที่น้องไม่ให้กลูโคสเลย อ่ะไม่ให้ซูโครสเลยคำตอบคือไม่มี เห็นไหมน้องสตาร์ทที่ ศูนย์จุดสาม แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าถ้าไม่มีซูโครสเรนูพืชจะไม่งอก เพราะมันไม่มีกลุ่มทดลองที่น้องไม่ให้ซูโครสคือให้ความเข้มข้นเป็นศูนย์เหมือนกลุ่มนี้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ตั้ง hypothesis ไม่ได้ เขียนไปเลยว่าถ้าเราจะเดาอะไรเราต้องทดลองสิ่งนั้น เดาอะไรต้องทดลองสิ่งนั้น จริงๆเราตั้งได้นะ เราจะตั้งแบบนี้ได้ แต่เราต้องมีอีกกลุ่มหนึ่งที่น้องให้ความเข้มข้นเป็นศูนย์ เก็ตไหม เออ แต่ว่าถ้าถ้าตั้งแบบนี้ก็ได้นะ สมมุติฐานของการทดลองที่สองคือถ้าไม่มี copper ion เรนูของพืชจะไม่งอก แบบนี้ตั้งได้ เพราะถ้าเราลองไปดูที่ชุดการทดลองที่สอง มันมีกลุ่มหนึ่งไงที่ที่เราไม่ให้ copper ion เลย โอเคเนาะ อ่ะ ข้อสี่บอกว่าสมมติฐานของการทดลองที่สองคือ copper ion ทำให้หลอดเรนูของพืช B ยืดยาวได้มากขึ้น เขาให้ความเข้มข้น copper ion ที่ระดับแตกต่างกัน และเขาดูอัตราการยืดยาว แปลว่านี่เป็น hypothesis ได้ คำถามที่พี่เฉลยข้อนี้ทุกปีและพี่จะเจอ ถ้าสมมุติเราไปดูผลการทดลอง ศูนย์ ยืดยาว สามสิบสองจุดห้า ยิ่งเพิ่มความเข้มข้น ปรากฏว่ามันยิ่งยืดยาวน้อยลง เห็นไหม จากยี่จาก สามสิบสองจุดห้า เมื่อเพิ่มความเข้มข้นของ copper ion ไปเรื่อยๆจนถึง ยี่สิบ ไม่ยืดเลย แต่ประโยคนี้บอกว่า copper ion ทำให้หลอดเรนูของพืช B ยืดยาวได้มากขึ้น ถามว่าทำไมตั้งแบบนี้ได้ คำตอบคือบอกไปแล้วไงว่า hypothesis หรือสมมติฐานมันคือการเดา เราจะเดาถูกหรือเดาผิดก็ได้ มันก็จะเป็นสมมติฐานได้ทั้งคู่ ถ้าเราเดาผิด เราก็สรุปผลการทดลองว่ามันไม่เป็นไปตามสมมติฐาน เพราะว่าเอาจริงเวลาเราทำการทดลองจริงเนี่ยเนาะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบสิ่งที่เราตั้งไว้มันจะเป็นไปตามสิ่งที่ ผลการทดลองมันจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดตลอด นึกออกไหม มันอาจจะไม่ได้เป็นไปทางนี้ก็ได้ แต่เราต้องอธิบายให้ได้ ว่าทำไมมันไม่เกิดแบบนี้ขึ้น มันน่าจะเกิดจากสาเหตุใดแบบเนี้ย มันก็สรุปออกมาเป็น knowledge ได้ โอเคเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ ตัวแปรที่ควบคุมผลการทดลอง ชุดที่หนึ่งเนาะ คือความเข้มข้น โอ้โห มันไม่ใช่ตัวแปรควบคุมเลย อันเนี้ยคือตัวแปรต้น ชุดที่สองก็เหมือนกัน copper ion คือตัวแปรต้นเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นแนวข้อสอบจริงที่เคยออกเกี่ยวข้องกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์แนวที่มันออกได้นะ ก็คือเขาจะให้ข้อมูลน้องมาแล้ว เนี่ยเขาก็ถามแนว pattern ประมาณนี้แหละ เนาะ ให้ดูตัวแปรต้นตามแล้วก็ดูเรื่อง hypothesis เนาะ ประมาณนี้ อ่ะ ย้อนกลับไปอีกหนึ่งปีคือปีหกสอง ปีหกสองถามว่าใครคือสมมติฐานของข้อ ข้อความใดเป็นสมมติฐานเนาะ ข้อหนึ่งบอกว่านักวิทยาศาสตร์ไม่พบจุลินทรีย์ที่เกิดขึ้นในขวดปิดสนิท บรรจุสารสกัดจากฟางข้าวหลังนำมาทดลองผ่านความร้อน ถ้าน้องอ่านดูดีๆ sense เนี่ยมันคือการทดลองแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นเหมือนผลการทดลองและมันไม่ใช่ hypothesis เนาะ นักวิทยาศาสตร์ไม่เคยพบเลยว่าจุลินทรีย์เกิดจากสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีจุลินทรีย์มาก่อน อันนี้อาจจะเป็นข้อมูลหรือว่าอาจจะเป็นผลก็ได้แต่มันไม่ใช่ hypothesis ถูกไหม มันเหมือนเป็นเหมือนเป็นประโยคบอกเล่า เออ จากผล โอ้โห อันนี้ชัดเจนเลย จากผลการทดลองมันก็คือผลแล้วไง ไม่ใช่ hypothesis สิ่งมีชีวิตเกิดจากสิ่งมีชีวิตเท่านั้น อันนี้เป็นไปได้ หมายถึงว่าเป็นสมมติฐานได้ สิ่งมีชีวิตเกิดมายังไง อันนี้คืออะไร อันนี้คือ question คือคำถาม ไม่ใช่ hypothesis โอเคเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ไม่ยาก อ่ะ ต่อมาอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้รู้สึกว่าจะอยู่ใน Biomock สองเนาะ ที่ที่พี่เพิ่งสอบไปตอนวันที่ วันที่เก้ามีนาใช่ไหมอ่ะ ลองอ่านดู เขาบอกว่าห้องปฏิบัติการสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแห่งหนึ่ง ได้รับสิ่งส่งตรวจที่คาดว่าน่าจะเป็นหมึกสายวงน้ำเงิน หรือหมึกบลูริง ที่มีพิษเตโตรโดท็อกซิน จริงๆชื่อพิษอันนี้เคยออกวิชาสามัญด้วยเนาะ เป็นเรื่องระบบประสาทเนาะ เอาเป็นว่าเขามีการทดสอบหมึก หมึกบลูริง ซึ่งเป็นอันตรายต่อระบบประสาทอยู่ในต่อมน้ำลาย โดยเขาไปได้มาจากสามแหล่งคือ ไปเอาจากร้านหมูกระทะ ไปเอามาจากตลาดสด และไปเอามาจากรถเข็นหมึกย่าง จากนั้นเขาได้มีการนำตัวอย่างที่ได้พร้อมทั้งตัวอย่างหมึกบลูริง และหมึกสายสปีชีส์อื่น เช่นหมึกอิคคิว ไปทำการสกัด ดี เอ็น เอ แล้วนำไปเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรมด้วยเทคนิค พี ซี อาร์ โดยใช้ไพรเมอร์และอุณหภูมิที่จำเพาะต่อการเพิ่มปริมาณ ดี เอ็น เอ ของหมึกบลูริง กำหนดให้องค์ประกอบและปริมาณสารที่ใช้ในการทำปฏิกิริยา พี ซี อาร์ เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็น พี ซี อาร์ Master Mix Molecular Water Forward Primer Reverse Primer อันนี้ช่างมันน้องไม่ต้องเข้าใจก็ได้ เขาได้มีการใส่ ดี เอ็น เอ ต้นแบบต่างกัน อ่ะ มีหลอดทดลองอยู่ ห้า หลอดก่อนที่จะไปทำ พี ซี อาร์ พี ซี อาร์ คืออะไร อันนี้เดี๋ยวตอนเรียนเรื่องเทคโนโลยีทาง ดี เอ็น เอ เดี๋ยวจะมีสอนกระบวนการด้วย พี ซี อาร์ เนี่ยน้องมันคือการเพิ่ม ดี เอ็น เอ ในหลอดทดลอง มันคือการเพิ่ม ดี เอ็น เอ ในหลอดทดลอง เนาะ มันจะเหมาะกับเวลาที่เราได้ตัวอย่าง ดี เอ็น เอ มาน้อย ยกตัวอย่างยอดนิยมเลยในชีวะม.ปลายที่เคยออกก็คือ เอ่อ คราบเลือดอะไรแบบเนี้ย ตัวอย่างที่เก็บมาจากสถานที่เกิดเหตุอะไร มันจะไปในทางงานทางด้านนิติเวชอะไรแบบนี้เนาะ เออ เราก็จะเอาไอ้ ดี เอ็น เอ ที่เราได้ที่มันน้อยเนี่ย เอามาเพิ่มจำนวนก่อน เพราะว่าถ้ามันน้อยจนเกินไปเนี่ย มันก็จะไม่เหมาะที่จะศึกษาต่ออะไรแบบนี้เนาะ นี่ ต่อมาเขามีหลอดทดลองอยู่ทั้งหมด ห้า หลอด แต่ละหลอดมีการใส่สาร หลายตัวเลย อย่างหลอดที่หนึ่งลองลองดู มีการใส่ พี ซี อาร์ Master Mix อ่ะ หลอดที่สองก็ใส่ พี ซี อาร์ Master Mix อ่ะ อันนี้เหมือนกันอยู่เนาะ มีการใส่ Molecular Water Forward Primer Reverse Primer ซึ่งเหมือนกันทั้งหมดเลย เห็นไหมทั้งสี่หลอดทั้งห้าหลอดเนี่ย เออ แต่สิ่งที่ห้าหลอดแตกต่างกันคืออันนี้ คือชนิดของหมึก หมึกบลูริง หมึกอิคคิว หมึกจากร้านหมูกระทะ หมึกจากตลาดสด และหมึกจากร้านรถเข็นหมึกย่าง อันเนี้ยคือสิ่งที่ต่างกันในห้าหลอดนี้ เพราะฉะนั้นน้องเดาได้เลยว่า อันนี้น่าจะเป็นตัวแปรต้น อันเนี้ยน่าจะเป็นตัวแปรต้น เพราะเราทำให้มันต่างกัน ส่วนไอ้สามอันบนเนี่ย พี ซี อาร์ must อ่ะ สี่อันบนเนาะ สี่อันบนเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวแปรตาม อ่ะ ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นตัวแปรควบคุม เห็นไหม เพราะว่ามันต่างกัน ในทั้งห้าหลอด เมื่อเขามีการใส่สารแตกต่างกันในหลอดทดลองทั้งห้าหลอดแล้วเนี่ย เขาเอาไปทำ พี ซี อาร์ เนาะ แล้วก็ เอ่อ เอาไปทำอีกกระบวนการหนึ่งคือ electrophoresis เดี๋ยวจะได้เรียนด้วยวันนี้เนาะ electrophoresis คือการทำให้ท่อน ดี เอ็น เอ เนี่ยมันขึ้นเป็นแถบๆ จะได้รู้ไงว่าท่อนนี้มีความยาวกี่คู่เบส นี่ แล้วก็เขาก็หยอดลงไป A B C D E A เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการทำ พี ซี อาร์ หลอดที่หนึ่ง B คือหลอดที่สอง C คือหลอดที่สาม D คือหลอดที่สี่ และ E คือหลอดที่ห้า แปลว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยจาก electrophoresis นี่คือตัวแปรตาม เพราะมันคือสิ่งที่เราเห็นจากตัวแปรต้นไง เก็ตไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นเราไปดูข้อไปดูหน้าถัดไป เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันไม่มี มันไม่มี choice เนาะ โอเค อันนี้ไม่มี choice แต่ว่าเนี่ย เมื่อกี้อย่างที่พี่บอกแล้วว่า ตัวแปรต้นคือชนิดของ ดี เอ็น เอ ตรงนี้ ที่เราได้มาจาก แต่ละแหล่ง เห็นไหม ส่วนตัวแปรควบคุมเนี่ย ก็จะเป็นพวก พี ซี อาร์ Master Mix Molecular Water Forward Primer Reverse Primer อะไรแบบเนี้ย นี่คือตัวแปรควบคุม และสุดท้ายตัวแปรตามคือผลที่วัดได้จากตัวแปรต้น ก็คือกลุ่มของ เอ่อ ผลที่ได้จาก Electrophoresis โอเคไหม เนี่ย ก็ใช้คำว่าเป็นแถบของ ดีแถบของ ดี เอ็น เอ จากการทำ พี ซี อาร์ แบบเนี้ยก็ได้อะไรแบบนี้ โอเคเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของการทดลองทางวิทยาศาสตร์เป็นแนวที่หนึ่งอย่างที่บอกว่ามันอาจจะมันไม่ค่อยออกเออแต่ว่าพี่ว่ามันมันออกได้เออเพราะฉะนั้นลองแยกให้ได้เนาะคำว่าสมมติฐานคำว่าเอ่อตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุมเนี่ยแยกออกมาให้ได้ว่าแต่ละอันเนี่ยแตกต่างกันยังไงเนาะ